เพราะว่า บางครั้งเขาเจ้าถ่ายคลิปลง เขาเจ้านั่งอยู่ข้างสนามเด้แต่ว่าผมอยู่ในสนามนะวันนี้ผมก็เลยบ่สามารถที่ถ่ายเจ้าของได้เพราะว่าผมก็อยู่ในสนามเหมือนกันนะ
จ้า ถ้ากันมาถ้าได้เข้ามากคือว่าเอาก่อน
จัดรอบนี้เพิ่งจัดรอบแรกครับนี่จัดฟันรอบแรกเลย พี่นี่เราซื้อไว้อย่างบางอันนี้ พี่อย่าง ญี่ปุ่นนี่ไหม เป็นบอก ติดตามจากญี่ปุ่นค่ะพี่มันอ่านว่าไงนี่ พี่ กิดอย่างนี้ จะไปนวดน้ำมันมวยโอ้ยน้ำมันมวยมันจะแสบนะ ไม่มีทุกวันนี้ไม่มีซิกแพคแล้วมีแต่วันแพคอย่างเดียว โอโลอลังการมากวันแพคก้อนเดียว อ๋ออยู่ปฐมไม่เคยจัดฟันครับ คนละคนวันนี้ พูดเดียวกันวันนี้ มั่วมั่ว มั่วมากเลย อ้วนแต่ก็ยังหล่อน่ารักเหมือนเดิมโอ้ยอันนี้ผมก็ว่าจะเถียงหรอกเนาะ
เอาไปทางนอกก็ลูก มันไปยอบเอาเทียเดียวไหมเจ้าว่าเป็นตาข่อยศูนย์ไหนมันบอก
<laughs> บอกให้กันมาจัดการมัน
อาจารย์เบียร์ได้เบิ้งบันไลสดอยู่นี่บัดด่าลูกน้องเจ้ากระดูก
พี่น้องครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะทำการแสดงแล้วนะครับขออนุญาตไปเตรียมตัวไปเปลี่ยนสูตรก่อนเด้อพี่น้องเด้อ